เอา ขโมยกินกล้วยโรงเรียนแล้ว โอ้ยขโมยขโมย โอ้ <laughs> ขโมย โอ้สุพรรษาอ่อนครับ สุพรรษาอ่อนพี่ฟิล์ม เอาฟิล์มจะพาสุพรรษาไปไหนลูก
ดูพ่อเสก ยกต้นไม้ค่ะ
โอ้ให้กำลังใจพ่อเสก อยู่ถอยห่างๆนี่ลูกเขาเอาไม้มาลูก อยู่ตรงนี้แหละ
มานี่ดึงมานี่ก่อนดึงมานี่ก่อนเดี๋ยว
โอ้ดูพ่อเสกครับผม ตอนนี้กำลังจะเหน็บฟืนนะครับ กำลังจะเหน็บฟืนมา เหน็บฟืนมาก่อไฟนะครับผม เพราะว่ายุงเยอะนะฮะ
คราวนี้สบายมากครับ
มาออกมาเด้อ
เอาหลบทางหลบทางพ่อเสกหลบทางวะหลบทางวะมานี่มานี่สุพรรษา <laughs> สุพรรษากลัว สุพรรษา <laughs> สุพรรษาไม่มีที่อยู่แล้ว ตกใจโอ้อะไรพี่ฟิล์มอะไรโอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้สุพรรษาโอ้ โอ้สุพรรษา สุพรรษาไปไม่เป็นเลย มันคืออะไรพี่ฟิล์ม
พ่อเสกบอกว่ามีอีกไหม
โอ้โหความสามารถเยอะมากเลยครับผม
พ่อเสกนี่เป็นความสามารถเยอะมากครับ
เพราะว่า
เคนก็ได้นะครับ
ตอนกลางคืนยุงเยอะครับ
ตอนกลางคืนยุงเยอะแต่ว่าไม้มันใหญ่มากครับตามาไม่ได้ครับ
เนี่ยมาเมื่อวาน นี่ก็ไปเอามาอีกนะครับ
ไปแล้วครับเอาไปสุพรรษาไปกับพ่อเสกแล้ว โอ้ไม่ได้ไปแล้ว
เอาเลย
พอแล้วเอาแค่นี้เอาแค่นี้ครับ
ทำดีให้รางวัลก็ต้องกินยาไปครับผม
เตรียมอาหารไว้ให้ครับ
นู่นอีกท่อนหนึ่งฟิล์มดึงมาฟิล์ม นู่นอีกท่อนหนึ่งนู่นนู่นนู่น ยกมาลูกยกมาเร็ว
ไปเอาหน่อยสิ
เร็ว ยกมายกมา
โอ้ยทับคน
มาช่วยพี่ฟิล์มเร็ว ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์มยก โอ้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มยกไม้ไม่ไหว พี่ฟิล์มยกไม้ไม่ไหว โอ้ยกไม้ไม่ไหวช่วยเร็ว ช่วยช่วยยกช่วยยกเออช่วยยก โอ้ เอาช่วยยก <laughs> เอา ช่วยยกเอา ช่วยยกพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มยกไม้ไม่ไหวคนผอมด้วย ยกเร็วยกช่วยวะ เอาวางไว้ก่อนฟิล์มวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน โอ้หนักหนักวางไว้ก่อนเร็ว เออวางไว้ก่อนแล้วมีกำลังค่อยยกต่อ
โอ้โห
โอ้ลากเอาลูกลากเอาลากเอาไม่ต้องยก ลากมาไว้ตรงนี้ ลากไม้มา ลากไม้มาช่วย พ่อเสกหน่อยเอา ลากไม้มาโอ้น่ารักมากครับผม ดูครับโอ้ พี่ฟิล์มยกไม่ไหวต้องลากเอาครับ ไม้หนักครับ
เพราะว่าค่ำคืนนี้ยุงเยอะมากครับ เยอะแบบสุดๆเลย เอ้าเอ้าฮะ
รองเท้ามันขาดแล้วนี่
ฮะ รองเท้าก็ขาดไอ้เยอะ เอ้า
เอายกมาเร็ว
เอ้า โอ้
ยกมายกมา
โอ้ อะไร
โอ้ยสุพรรษาไม่ช่วยพี่ฟิล์มเลยนี่
อะไรทำไมไม่ช่วยดึงพี่ฟิล์มมาช่วยดึงพี่ฟิล์มมาวะ
สุพรรษาไม่ช่วยดึงเลยสุพรรษานี่
ช่วยหรอช่วยมา นี่จับตรงนี้นี่จับมาเลยจับเลยเก็บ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  เก็บ
ดึงมา
มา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 นี่มานี่มานี่
ผมตาจะฝึกวิชาให้ครับ
ขาเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ มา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 
<laughs>
เอาขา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 
ตาจะฝึกวิชา
มันเก่งกว่าคนอีก ไม่ยอมจับเลยมาที่ตาไปเองโอ้
ช้างนี่
หลังหักแล้ว
ถ้าฝึกที่นี่เก่งกว่าคนนะครับ มันจะฝึกเป็นครับเพราะว่าช้างเขา
ก่อฟืนให้ช้างก่อไฟให้ช้างนะครับ
ช้าง
สุมไฟให้ช้างนะครับผม
มากครับ
โอ้รองเท้าขาดเลยพี่ฟิวรองเท้าขาดเลย
กลางวันยังไม่ได้ก่อครับเอาไว้ก่อตอนกลางคืน
ผู้จัดการ ผู้จัดการครับผู้จัดการแห่ง
ผู้จัดการมรดก
สวนพ่อเสกครับ
โดนแต่ตรงกลางครับ
ช้างนั้นตัดไม้หน่อย
ไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยวก็ไม่แล้วก็ขยับเข้าเอา ตัดทำไม ดูตูด
พี่ฟิล์มลากไม้จนหกล้มเลย ไม้หนัก
ตัวเตง
<coughs> ไม้หนักมาก
โอ้ รถตอนนี้รถเสียอยู่นะครับเลยไม่ได้ดินหน้าดินสวยๆมาปก ถ้ารถไม่เสียปานนี้คงหาหน้าดินมาโปะ อย่าให้มันแข็งเลยไม่ได้เลยครับ โอ้ มีแต่ก้อนพอรอเคเลครับ
กลับบ้านแล้วนะคะสุพรรษากลับบ้านแล้วค่ะ
มาเร็ว
กลับบ้านแล้ว สุพรรษาลุ้นช่วยพ่อเสก ยกฟืนมา สุมไฟนะครับผม พี่ฟิล์มก็ ช่วยยก ท่อนไม้แล้วก็หกล้มนะครับสุพรรษา เป็นห่วงมาก โอ้ยขโมยกินกล้วยเขา เนี่ย เอา ขโมยกินกล้วยโรงเรียนแล้วโอ้ยขโมยขโมย โอ้ <laughs> ขโมย ให้น้องกินไปน้องกินไป โอ้ยขโมยกินกล้วยโอ้ยขโมยกินกล้วยโรงเรียนแล้ว โอ้ยเขาจับโจรแล้วให้กินก่อนให้กินก่อนเอา เจ้าของมาแล้วเจ้าของกล้วยมาแล้ว เอาป้อนดีๆนั่งป้อนน้องก่อน มีการไปขโมยกินกล้วยครับรู้นะครับ โจรขโมยกินกล้วยโอ้โห ป้อนน้องดีๆลูกบลิออกบลิออกป้อน ป้อน โอ้ยขโมยกินกล้วยด้วยครับ
เขาไม่อยากป้อนเขาไม่อยากให้ป้อนเขาอยากกินเอง
โอ้อยากกินเองเอากินเองก็กินเองเอา โยนเข้าไปในป่าหญ้าลูก พรรษาขโมยกินกล้วยลุงเลนแล้ว เป็นไงครับได้ยินข่าวว่าฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นไงครับเหมือนป๊อกเหรอ
ก็ปวดหัวครับผม ปวดหัวแล้วก็เพลียอ่อนเพลียครับ
ตอนนี้หายหรือยังครับ
วันนี้ก็ดีมากเลยครับผมใกล้จะปกติแล้วครับผม
เป็นตอนเวลาเท่าไหร่ครับ
เป็นตอนกลางคืนครับผม
มันเป็นอาการยังไง
ปวดหัวหนักหัวอ่อนเพลีย เหงื่อแตก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
ได้ยินว่าไม่ได้กินพาราบ่
ไม่ได้กินครับผม เพราะว่าตอนกินมาไม่เป็นไรอยู่เฉยๆก็เลยไม่ได้กิน
ของ อันนี้เข็ม 2ใช่ไหม
เข็มสองครับ
ของผมก็ ไอ เมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับแต่ผมกินยาอยู่นะครับแต่โรงเรียนเขาบอกว่าปวดหัวนะครับผม
ไม่กิน พอมันเป็นแข็งแรงเรียบได้กินครับผม
ครับ
<laughs> มันนึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับผม
ขอหายไวครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม น้องอ้อม
สวัสดีค่ะหน่อย
ไปป้อนว่ะไปป้อน ป้อนสุพรรษาเร็ว
สวัสดีเลยลูก
เอ้ยสุพรรษาขโมยกล้วยลุงเลนอีกแล้ว กินแบบไม่สนใจเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน
อร่อยไหมจ้าอร่อยไหม เอ๊ะไม่ให้จับอีกครับ
<laughs> ขโมยกล้วยเขาแล้วไม่ให้จับอีกระวังเขาปรับนะ
โอ้อะไรนี่ จับไม่ได้อร่อยไหมดูครับไม่ให้จับดู
<laughs> ห่วง
โอ้พี่ฟิล์มครับ คุณซาขโมยกล้วยครับผม
สุพรรษาขโมยกล้วยแล้ว ขโมยกล้วยขโมยกล้วย
ผมไปอยู่ขโมยเลยครับ จับได้แล้วจับได้แล้วโจร อร่อยครับ
คุณป้ามาแล้ว
อร่อยจนพูดไม่ออกครับ
ฮะ อร่อยจนจุก กล้วยเป็นเครือแล้วเนาะ
ต้องแวะนะคะ
ครับแต่กินครับ
เพราะว่าได้กินกล้วยกับลุงเลนประจำนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจับเขาให้จับได้นี่
ผมให้จับเลย
เขาให้จับตรงผมทีนึงครับ
ให้ลุงเรียนจับหน่อยวะ
จับน้อยจับน้อย
ลุงเลนจับหน่อยโอ้สามมากินกล้วยบ้านลุงเลนให้ลุงเลน
เนาะกินกล้วยบ้านเขาก็ให้เขาจับหน่อยวะเนาะ
ก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สาวกับน้องสาวนี้ติดกันนะคะ ติดกันแบบ แกะไม่ออกเลยนะคะ
ติดเจเลย
ไปด้วยค่ะ
เอาหมดหรือยัง
ให้อยู่แล้ว ผู้หายเอามือต้อยไว้ต้อยไว้อย่าหาย
เอามือต้อยไว้ พี่ฟิล์มหาย
ต้อยไว้อย่าหาย
เออจะไปเอาอีกด้วยนั่น หมดแล้ว
นี่กินไม่หมดเลยตรงนี้น่ะ
ดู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 เออเออเออต้นไม้เขา
ไม้กินได้แล้วนะพวกแค่นี้นะ บดสีนะบดสีแค่นะ
หมดแล้วมันหมดแล้ว
อะไร ดูดูบดสีของแค่นะกำลังฮิตนะนี่
หมดแล้วมันหมดแล้ว
ต้นไม้ของคุณป้านะคุณสา
มามา
ไม้ก็กำลังจะสวยนะคะ
มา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 
โอ้พี่ฟิล์มอยู่นู่น
ข้าวเป็นสีก็กินได้น่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กินดิ
โอ้ลุงเรนเอามาให้อีกแล้วนุ่น
ค่ะโอนจนลุงเลนต้องเอามาให้อีก
เอา
แกล้งก่อนแกล้งก่อนจะให้กินแกล้งก่อน
เออ
แกล้งก่อนนะแกล้งก่อนทำไง
แกล้งแกล้งแกล้ง ขอขอขอ ขอขอ ขอ
เสียงก่อนเสียงอยู่ใส่
ขอก่อน
เสียงเลยโอ้ให้แล้ว
เสียงเสียงไงเร็ว เออเออ โอ้โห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 คำใหญ่โอ้
ไม่ได้โอ้
โอ้โห
ได้ไปหาไปกินเลย
กินกล้วย
เดี๋ยวตกใส่โคลนตรงนั้นน่ะกินดีๆหน่อย
ฟิล์มยกไปทางนู้นลูก ต้องย่า
ก็จะเอากล้วยไปให้พ่อใหญ่กินเหมือนกันนะคะ
โอ้หวานปากสุพรรษาละ
ดูกินดูกิน โอ้ดูกิน
เอากินกล้วยจน อิ่มเลยวันนี้สุพรรษาขอบคุณโรงเรียนหรือยังน้องฟิล์มกล่าวขอบคุณโรงเรียนหน่อยให้กล้วยกินทั้งสองเครือ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณโรงเรียนนะคะ ที่ให้ กล้วยน้องช้างภาษากินนะคะ
ลุงเลนนะคะที่ลุงเลนเอากล้วยให้กินนะคะ
เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับผม
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย